แต่มันเป็นวิถีชีวิตธรรมดา สัตว์เดรัจฉานก็เฮ็ดเป็น ต้องหาเงินหาทองสร้างฐานะ หาข้าวใส่เล้าใส่แคไว้ บ่ได้แตกต่างหยังกับมด มดแดงดินก็เฮ็ดเป็น มดลิ้นมดคันก็เฮ็ดเป็น เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าใหญ่มา เขาก็ไปตามทางเขา โยมสังเกตอยู่บ่ชีวิต อาตมาเหลียวเบิ่งผู้เฒ่า มันคือเป็นตาหลูโตนแท้ มันคือบ่ฮู้จักทีปจักเรื่องจักราว เหลียวเบิ่งลูกเบิ่งหลานก็เป็นตาหลูโตนลูกหลานอีก มันเลยกลายเป็นวัฏจักร เป็นกงกรรมกงเกวียน เป็นเรื่องธรรมดา แต่ในความเป็นจริงมันบ่น่าสิเป็นจั่งซั้น คันคนเข้าใจเงื่อนไขสาระของชีวิต พอมาเรียนรู้ธรรมะ มาปฏิบัติธรรม คือมา
ถ้วยบ่พอบ่ อาทิตย์
แป้วหม้อ แป้วกะละมังไงมา เอาไว้แต่เก็บจาน เก็บถ้วยไปดู
เบิ่งผู้เป็นพ่อเป็นแม่
เอ้า ถ้วย
พี่วะ
มีหน้าที่ขอ
มานี่มา
ฮะ ต้องได้แกล้งรุ่นพี่วะ
สองถ้วย
มีหน้าที่สร้างปัญหา
นี่ นี่ สองถ้วยมานั่งให้ดูมั้ย
ให้พ่อแม่ต้องทุกข์น้ำตาไหลแล้วน้ำตาไหลอีก ลูกมันก็บ่คิด
เอาลูกเอานี่ครับ
มันมีหน้าที่ขอเงิน
สี่ถ้วยเนี่ย
กับสร้างปัญหา พอได้คิดได้ว่าเฮ็ดจั่งใด เลี้ยงลูก นี่คือผู้ดีแล้วเด้ กลับมาเลี้ยงเอาลูก เบิ่งเอาลูกเจ้าของ หาเงินหาคำ หัวขวงหัวคิดเลี้ยงลูกเจ้าของอีก โดยบ่มีโอกาสที่สิคิดว่าสิตอบแทนบุญคุณพ่อแม่จั่งใด อันนี้บ่ทันมีในมันสมองเขาเลย ส่งขึ้นมาให้พ่อให้แม่ ฝากเป็นธนาณัติ ฝากเงินนำคนมาก็แล้วแต่ บ่ได้ว่าให้พ่อแม่ซื้อยากิน ซื้อขนมกิน
ใหญ่บ่ถ้วยน้อย
ซื้อของใส่บาตร อันนี้ไว้จะซื้อขนมให้ลูกข่อยเด้อ จ้าง
เดี๋ยวเพิ่นบอกว่าเพิ่นเขาไปนำเก่าบ่
ตากแดดจนหัวหยอง รับเงินมาปั๊บนะ
อ๋อ ประมาณ 30
ย่า ยาย กินก๋วยเตี๋ยว เอา ยกให้ ไป
เดี๋ยวไปตัดต้นนี้น้องเขา
ส่ำนี้บ่คน ยากส่ำถ่าตายซื่อๆ นี่บ่ยาย ชีวิตนี่มันบ่ได้มาเกิดมาเฮ็ดส่ำนี้